ก่อนชมคลิปฝากกดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราก่อนใครนะครับ
ส่วนเรื่องของหน้าจอไม่ต้องกังวลนะฮะ หน้าจอ Samsung นะฮะ สวยแต่ไหนแต่ไรนะ จอสวยลำโพงเสียงดังนะฮะ บอกเลยว่าที่สุดของแจ้นะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว TechHangout ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ กับการทำคลิปทดสอบเล่นเกมบนสมาร์ทโฟนนะฮะ วันนี้ครับเราอยู่กับสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่จากแบรนด์ Samsung ครับ กับในรุ่น Samsung Galaxy S10+ นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำการทดสอบเล่นเกมบนเครื่อง Samsung Galaxy S10+ นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะครับ ว่ารุ่นนี้ถ้านำมาทดสอบเล่นเกมผลที่ได้จะออกมาเป็นยังไง หากเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยจ้า ไปเลยจ้า Let's go เริ่มต้นกันที่เกมแรกกันเลยดีกว่านะครับ ที่เราจะมาทำการทดสอบบนเครื่อง Samsung Galaxy S10+ รุ่นนี้นะครับ ก็คือเกม pubg Mobile นั่นเองนะครับ การตั้งค่าผมปรับภาพเป็นระดับ เอช ดี อาร์ เอช ดี นะครับ ส่วน frame rate ระดับสูงนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่านะครับ ว่ารุ่นนี้ถ้านำมาเล่นเกม pubg จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเคไปเลยจ้า ครับ สำหรับสเปคคร่าวๆของ Samsung Galaxy S10+ นะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Exynos นะครับผม เก้าแปดสองศูนย์ แล้วก็ จี พี ยู นะฮะ Mali จี เจ็ดสิบหก เอ็ม พี สิบสอง นะครับ โอเค ปั๊บ ตอนนี้ frame rate ค่อนข้างไหลลื่นเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม ผมลงตรงไหนเนี่ย กลางป่าเลยเหรอ รุ่นนี้มาพร้อมลำโพงคู่นะฮะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะทดสอบ gyroscope ให้ชมด้วยนะว่าเรื่องของ gyroscope เนี่ยเป็นยังไง แต่ว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องของการ touch screen เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยฮะ Samsung เขาขึ้นชื่อเรื่องของการ touch screen อยู่แล้วนะ ผมจะไม่ test อะไรเยอะนะ แล้วก็มือถือระดับนี้เรื่องของการ touch screen เนี่ยไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าติดนิ้วมากๆครับ ตอนนี้ เราก็จะเข้าบ้านแล้วนะท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้ก็ยังถือว่าลื่นๆเลยนะครับท่านผู้ชม ลื่นมากนะณตอนนี้นะครับ ส่วนจอบากนะครับท่านผู้ชมที่เป็นจอบากตรงนี้นะ ไอตัวติ่งสองติ่ง เวลาเราเล่นเกมเนี่ยเขาจะทำการ crop นะครับ crop จอนะครับผม มีคนยิงผมมานะ บอกเลยว่าลำโพงเสียงดีมากนะ โอ้ยมีคนยิงผมนะท่านผู้ชม ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น อันนี้ผมเปิดไม่สุดนะฮะ ถ้าเปิดสุดนี่เพื่อนๆจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดเลยนะ จะได้ยินแต่เสียงเกมนะครับ ด้านหน้ายิงกันฮะ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปตรงเมืองแล้วกันนะครับ จะได้รู้ว่ามันกระตุกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ปืนเลยฮะ ทำไงถึงจะได้ปืนนะฮะ
ทำยังไงดีถึงจะได้ปืน ปืนจ้า ปืนจ้า โอเคนะครับ ส่วนความร้อนนะ ผมลืมไปนะฮะ ความร้อนอยู่ประมาณ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศา เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าความร้อนนะครับ ทดสอบไปเรื่อยๆเนี่ยความร้อนจะสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมได้กระเป๋าแล้วนะ ส่วนเรื่องของหน้าจอไม่ต้องกังวลนะฮะ หน้าจอ Samsung นะฮะ สวยแต่ไหนแต่ไรนะ จอสวยลำโพงเสียงดังนะฮะ บอกเลยว่าที่สุดของแจ้นะฮะ นี่ครับผม แต่ผมก็แอบเชียร์นะ อยากให้ Samsung เขาเอาตัวชิปเซ็ต SNapDragon แปดห้าห้า มาขายนะ เสียดายขายแค่เมืองนอกนะครับ รู้สึกจะขายที่ประเทศจีนนะครับ แล้วก็ อ่าสหรัฐนะครับ แต่ว่าประเทศอื่นๆผมไม่แน่ใจนะว่าขายที่ประเทศไหนบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองไจโรกันนะ ว่าไจโรเป็นยังไง โอเค ลองไจโรกันฮะ โอ้โห ท่านผู้ชม ไจโรไม่มีปัญหา ไจโรลื่นๆนะฮะ มีเสียงคนเดินเห็นไหมฮะ ชัดเจน เสียงลำโพงรู้เลยฮะว่ามีคนเดิน นี่แหละ มีคนมาอยู่ข้างหลังเรานะฮะ ยังไงเราอยู่ไหน ไปไหนจ๊ะ จ๊ะติงจา ไปไหนจ๊ะ อืมอืมอ้าวฮัลโหล นี่ล่ะ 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 นี่ล่ะผม บอกเลยว่าพี่ขิงยิงไวนะฮะ ตอนนี้ลื่นๆเลยนะครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าลื่นมากนะฮะ นี่ครับ นะฮะ ทัชแบบเร็วๆก็ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนคะแนนอันตูตู้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยทำคะแนนได้อยู่ราวๆประมาณ สามแสนสองหมื่น นะครับ ที่ผมทดสอบนะครับ สำหรับใครที่อยากจะอ่านรีวิวแบบเต็มๆของรุ่นนี้นะครับ สามารถเข้าไปเปิดอ่านได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ ผมอาจจะไม่ได้ทำรีวิวลงช่อง YouTube นะครับ เพราะว่าผมทำที่หลังเพื่อนอาจจะไม่มีใครดูนะ เดี๋ยวไงผมจะเขียนให้แล้วกันนะครับ จะละเอียดกว่า นี่ฮะ เห็นไหม frame rate ดีมากนะท่านผู้ชม นี่ฮะผม จบเจ้า จบเจ้า ลื่นอ่ะนะ บอกเลยว่าลื่น ลื่นมากครับท่านผู้ชม แล้วก็จอใหญ่นะครับ จอใหญ่ จอใหญ่ จอสวยนะครับ เสียงลำโพงซ้ายขวาชัดเจนนะฮะ ใครที่แบบมีงบแล้วดูรุ่นนี้ไว้เนี่ย ไม่ต้องกังวลเลยนะฮะ บอกเลยว่าเล่นเกม ลื่นแน่นอนนะ pubg Mobile นะครับ โอเคครับผม แล้วก็ นี่ครับลื่นมากเข้าบ้านยังไม่กระตุกเลยนะท่านผู้ชม อันนี้เราอยู่แบบ กลางเมืองเลยนะฮะ เห็นไหม frame rate ดีมากนะฮะ ถือว่า Samsung เขา ทำการบ้านได้ดีนะ แล้วก็มีโหมดเกมด้วยนะครับ เดี๋ยวปัดนี้ครับ โหมดเกมเห็นไหม มีพวกโหมดเกมอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ สามารถกดได้นะครับ พวกล็อกหน้าจอสำหรับใครที่เล่น Ragnarok ออนไลน์นะครับ แล้วอยากจะได้เครื่องที่เอาไว้บอทเกมเนี่ย ก็สามารถ เข้าโหมดที่ล็อกหน้าจอได้เลยนะฮะ เราจบเจ้าจบเจ้า ลื่นครับ ลื่นมากนะฮะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับการทดสอบเกม pubg Mobile บนเครื่อง Samsung Galaxy S10+ นะครับ ปรับภาพเป็นระดับ เอช ดี อาร์ เอช ดี Frame Rate ระดับสูงเล่นได้แบบลื่นๆเลยส่วน Gyroscope นะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ดีมากๆนะครับ ไม่มีอาการหน่วงเลยนะ เดี๋ยวเราไปทดสอบเกมถัดไปกันเลยดีกว่าจ้า ต่อมาครับสำหรับเกมที่สองนะครับ ที่เราจะมาทำการทดสอบกันนะครับ ก็คือเกม Rule of Survival นั่นเองครับ การตั้งค่าตอนนี้ผมปรับทุกอย่างสูงสุดหมดแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่า Samsung Galaxy S10+ Plus เนี่ย ถ้านำมาเล่นเกมนี้นะครับ จะเล่นได้ลื่นไหลขนาดไหนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ พูดถึงโหมดเกมผมลืมบอกไปนะครับ ตอนที่ผมทดสอบเกม pubg Mobile เนี่ยว่าโหมดเกมของ Samsung เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะฮะ โหมดเกม Samsung นอกจากจะมีการล็อกเพื่อทำการบอทเกมแล้วเนี่ย ก็จะมีการ บล็อกข้อความต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีการบันทึกหน้าจอได้นะครับ หรือว่าแคปหน้าจอได้นะครับผมเราสามารถเข้ามาตั้งค่าได้เลย แล้วก็ปรับลำโพงให้เป็นระบบเสียงที่เป็น Dolby Atmos ก็ได้ หรือว่าระบบเสียงธรรมดาก็ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าโหมดเกมเนี่ยจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค ปั๊บกระโดดลงแหลกไหมปั๊บโอเคครับผมไม่แหลกเลยฮะลื่นๆเลยฮะ นี่เลยฮะเราลองปัดแบบ หมุนดูนะฮะแบบเร็วๆ โอเคครับไม่มีปัญหาอะไรฮะลื่นๆเลยนะท่านผู้ชม ปั๊บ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  ผมไม่ค่อยได้ลองเกมนี้เท่าไหร่นะแต่ก็ จะรู้สึกว่ามีคนที่เล่นเกมนี้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ดู Samsung เอส สิบ ไว้ ความร้อนตอนนี้นะครับ ผมน่าจะทดสอบมาประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะฮะ ความร้อนตอนนี้ผมว่าปกตินะ อันนี้คือตัวเครื่องจริงแล้วก็ไม่ได้เปิดแอร์ด้วยนะครับ ไม่ได้เปิดพัดลมในการ test เดี๋ยวจะยิงให้ชมอีกรอบ ความร้อน สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม องศานะ ปกตินะ มือถือส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าใครที่แบบว่า เปิดพัดลมเล่นด้วยเล่นอยู่ในห้องแอร์ก็ผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ แต่ที่ผมทดสอบเนี่ยคือไม่ได้เปิดพัดลมนะฮะ เป็นอุณหภูมิจริง ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์นะครับ โอเคครับผม โอเค ซูมไม่ได้นะ อันนี้ถือว่าลื่นๆเลยนะท่านผู้ชม การทัชสกรีนตอบสนองดีมากนะฮะ ลื่นมาก มีคนยิงกันอยู่ตรงโน้น ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ต่อให้ไม่ได้เป็น SNAPDRAGON แปดห้าห้า แต่ก็เล่นเกมได้ลื่นนะฮะท่านผู้ชม ไม่มีปัญหา มีคนจากไหนวะ ต่อจะได้ ยังไงเรา ยังไงเรา จบเจ้าไม่เราหรือนะฮะ ลื่นมากนะครับ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา ใครที่เล่นเกม Rule of Survival อยู่แล้วก็ ดู เอส สิบ Plus ไว้นะครับ เล่นก็แบบลื่นไหลเลยนะนี่ครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปที่ ทุ่งหญ้าเนี่ย ไม่มีอาการหนืดมือ ไม่มีอาการกระตุกเลยนะฮะ เปิดภาพสูงสุด นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมเอาแบบคร่าวๆนะ กับการเล่นเกม Rule of Survival นะครับ สามารถเล่นได้แบบ ลื่นๆเลยนะครับ เปิดภาพกราฟิกสูงสุดแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่า เอส สิบ Plus สามารถเล่นเกมนี้ได้แบบลื่นไหล ไม่มีปัญหาเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพบกันกับเกมถัดไปเลยดีกว่าจ้าสำหรับเกมที่สามนะครับ ที่เราจะมาทำการทดสอบกันนะครับ คงเป็นเกมไหนไปไม่ได้นะครับ ผมถ้าไม่ใช่เกม Fortnite นะครับ การตั้งค่าตอนนี้นะครับผมปรับภาพทุกอย่างสูงสุดหมดแล้วนะครับ ปรับภาพเป็น Epic หรือ Epic นะฮะ แล้วก็ frame rate อยู่ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะฮะท่านผู้ชม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะครับ ว่ารุ่นนี้เล่นเกมนี้ปรับภาพสูงสุดจะลื่นไหลขนาดไหนนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่ดูรุ่นนี้ไว้นะครับ แล้วก็ใครที่ซื้อรุ่นนี้เผื่อว่าบางคนยังไม่ทราบเนี่ย ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ มันจะมีสิทธิ์ที่จะรับ skin นะครับ ของวงไอคอนที่ทาง Samsung เขาไป co เอาไว้ด้วย ยังไงก็ลองสอบถามพนักงานเขาดูแล้วกันนะครับ ผมเห็นมีคนขายอยู่ในกลุ่มนะ ประมาณ ห้าร้อย นะท่านผู้ชม ประมาณ ห้าร้อย นะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปรับกันนะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์นะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ลื่นมากนะครับ ลื่นปื๊ด ลื่นป๊าด ลื่นปู๊ดเลยฮะ ทัดซ้าย ทัดขวา ปัดซ้าย ปัดขวา frame rate ดีมากครับท่านผู้ชม ทรงซูมอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่ยิงตรงไหนเนี่ย อ๋อ ยิงอยู่ทางด้านซ้ายนี่เอง ผมก็หาตัวยิงตั้งนาน นะฮะ โอเคครับผม ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ด ทุบ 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 ใครที่ cast เกมนะ แล้วก็ดูมือถือไว้ นะฮะ บอกเลยว่าลื่นปื๊ดเลยนะเนี่ย ลื่นมากนะฮะ ไม่มีคนเราก็จะ ฟันไปอย่างนี้นะฮะ คนไม่มีเราก็จะฟันไปแบบนี้นะท่านผู้ชม โอเคครับ เราลองไปเมืองแล้วกันนะฮะว่าจะลื่นไหลขนาดไหน ผมเอาปืนก่อนนะเผื่อว่าเจอคนนะ ลื่นปื๊ดปื๊ด นะฮะลองส่งลองสร้างนะฮะ นี่ฮะ ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอกนะ อ้าวเวรกรรม ขังตัวเองซะงั้น ปิดประตูขังตัวเองซะงั้นน่ะ อารมณ์เสีย ทุบทุบทุบกัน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  อืม แค่คนเดินดิน คนธรรมดา อารมณ์ดีจริงๆนะ คนเก็บแล้วเหรอไม่จิ้มไม่ได้ ยิงเลยครับ ยิงยิงระเบิดระเบิด โอเคนะครับก็ถือว่าลื่นลื่นลื่นนะฮะลื่นปื๊ด ปื๊ดปาด ปื๊ดปื๊ดนะครับ ปรับภาพสูงสุดนะฮะ ไม่มีปัญหาครับผมเฟรมลง frame rate ลื่นไหลนะหน้าจอสวยเห็นไหมสีเขียวนี่ เขียวแบบสวยงามเลยนะฮะ very good นะฮะ very good แล้วเราจะไปไหนต่อเนี่ยท่านผู้ชม เราจะสร้างขึ้นไปเรื่อยๆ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 นะ เรื่อยๆนะ ตืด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 สร้างไปเรื่อยๆฮะ เอ้ยตกมาตายครับ โอเค นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการทดสอบเล่นเกม Fortnite นะครับบนเครื่อง Samsung Galaxy S สิบ Plus นะครับโดยรวมก็ถือว่าเล่นได้แบบลื่นไหลเลยทีเดียวนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพบกับเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะไปเลยจ้าเกมสุดท้ายนะครับที่เราจะมาทำการทดสอบบนเครื่อง Samsung Galaxy S สิบ Plus นะครับเหมือนเดิมครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกมยอดฮิตนะฮะอย่างเกม rov นั่นเองนะครับ การตั้งค่านี้ผมเปิดภาพกราฟิกทุกอย่างสูงสุดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะครับว่า Samsung Galaxy S10+ นะครับจะทำ frame rate ได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แน่นอนครับว่ารุ่นนี้นะฮะสามารถเปิดภาพแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวดูว่ารุ่นนี้จะทำได้อยู่ที่เท่าไหร่นะ frame rate ตอนนี้อยู่ประมาณ ห้าสิบ นิดๆนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับท่านผู้ชมดู frame rate กันเอาเองแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมนี่มองไม่เห็นเลยนะ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมน่าจะเห็น frame rate ผมมาแหละ นี่ระเบิดระเบิดเถิดเทิงนะครับระเบิดเถิดเทิง เมื่อกี้ช่วง on skill frame rate อยู่ที่เท่าไหร่นะ โอเคครับผม โอ้ยใจเย็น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 อื้อหือ ทำไมไม่มีใครมาอยู่กลางเลย อารมณ์เสียกลางมีไม่มีใครมาอยู่เลย มาใหม่จังหวะนี้ โอเคครับ ผมมีเพื่อนอยู่กลางแล้ว ผมไม่กลัวแล้วเมื่อกี้ผมไม่มีเพื่อนอยู่กลาง เจอผมยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเจอปุ๊บปุ๊บนี่ล็อกหลบ เอาไหมเอาก็มาดิครับ เอาก็มาดิครับ เอาก็มาดิครับ นี่ล่ะจังหวะนี้ยังไงยังไงยังไงนี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นี่นะคิวไปแล้วคิวไปแล้ว นะครับ ตอนนี้ภาพลื่นๆเลยนะท่านผู้ชม โอเคครับผมจังหวะนี้
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
มาดิ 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 จังหวะนี้ ยังไง ยังไง โอ้โห เพื่อนไม่เข้าฮะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับการทดสอบเล่นเกมบนเครื่อง Samsung Galaxy S10+ ครับ เป็นไงบ้างครับผมถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่านะครับก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่เล่นเกมได้แบบลื่นๆเลย ถึงจะไม่ใช่ชิปเซ็ต SNAPDRAGON แปดห้าห้า ที่หลายคนเนี่ยคาดหวังเอาไว้ แต่ก็สามารถเล่นเกมต่างๆได้แบบลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยนะครับ ส่วนอุณหภูมินะครับเล่นต่อเนื่องมานะครับ เกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วอุณหภูมินี่ก็ประมาณ สี่สิบสอง สี่สิบเอ็ด องศาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เล่นเกมต่อเนื่องก็ frame rate ไม่ตก ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ลำโพงเสียงดังหน้าจอใหญ่นะครับ หน้าจอสวยถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจสำหรับใครที่แบบดูไว้แล้วก็ชอบเล่นเกม สุดท้ายนี้ผมก่อนที่เราจะจากกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปของผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับการอัปเดตคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ
Audio Jungle.